Time for meal yet? ได้เวลาอาหารหรือยังคะ ท่านใดผ่านไปผ่านมาขอเชิญแวะได้นะคะ We have to say thank you very much for drop by the local store, also food store, food stand along the road. The way here, the road can get through another sub-district districts ไม่ว่าจะเป็นตำบลอื่น ๆ หรืออำเภออื่น ๆ นะคะ สามารถใช้เส้นทางนี้ได้ค่ะ Right over there is four intersections four intersection สี่แยกนะคะ ที่สามารถที่จะไปทางบ้านแหลม go to บ้านแหลม district, also go to downtown ในเมือง and that way back to บ้านแหลม and also can get through คลองโคลนนะคะคลองโคลนสามารถที่จะใช้เส้นทางนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าใช้เส้นทางทางด้านอำเภอบ้านแหลมก็ได้เช่นกันค่ะ And if you want to go to other districts, you can go by บ้านแหลม district and downtown and town นะคะ town ก็คือเส้นทางเมืองนะคะ ส่วนบ้านแหลมก็คือเส้นทางนี้ค่ะ Around here. Enjoy your vacation ขอให้มีความสุขสนุกในช่วงวันหยุดนะคะ Even you pass by here นะคะ แม้ไม่ใช่วันหยุดในช่วงของ weekdays วันทำงานผ่านมาทางนี้ก็ขอเชิญแวะได้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ ขอบคุณค่ะ